มาคีบตุ๊กตากระต่ายน่ารักน่ารักกันครับ
ลงบริษัทด้วย
มาลงให้
ขายทุกอย่างอะ
เอาเต็มแค่นี้เหรอ
ใช่ครับมีกี่แบบเอาหนึ่งซอง
เฮ้ย
ขนมเอามาเพิ่มสามแบบแล้วก็ขนม ขนมปักกิ่ง
ไม่เห็นน่าจะคนนี้เยอะมาเล่นไหม ชอบมาเยอะๆมันจะขาดทุนจะบอกไม่ได้ ใช่ไหมจะบอก300กิโลไปหกตัว
นี่เหมือนกันแหละ
วันนี้ได้ดีใจวันไหนไม่ได้น่าเสียเลย
นี่น่าเยอะ
มันจะมาถึงเช้า
คุณกระเทยแหมคุณกระเทยที่อะไรนั่นน่ะ
ไม่ได้หายไปไหนวะกลุ่มเธอ
เออ
กลุ่มกระเทยกลุ่มไหน
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาขายตุ๊กตาอยู่อะอะไรนะตลาดอะไรนะ ต้นตาลหรือเปล่า
แต่ที่ขึ้นเนี่ย
ขึ้น
น่ารัก
มันเป็นกระเป๋าหรือเปล่า ไม่ขึ้นนิ่งๆอ่ะ